โอ้ขึ้นมาแล้วบรรยากาศดีหลายพี่น้องเอ้ย
เอาถังขยะถิ่มแน่นี่
บรรยากาศดีแฮง
อันนี้น้ำนี่
บรรยากาศดีหลายดีหลาย ฝากหน่อยนะ โอ้บรรยากาศดีแฮงเด้อ บรรยากาศดีมาก เอฟ เอ็ม ของเธอค่ะ
อู้ ตรงหน้ามีแต่ธงงามๆเนาะ
ทางนี้นะบรรยากาศดีหลาย
อันนี้มันธงกว้างขวาง
มันกว้างเออมันกว้างสิแล้วมันก็งาม
กว้างแบบสุดลูกหูลูกตาเสียเนาะ แนมไปเขียวอุ้มทุ่ม
แมน อืม สั่งก๋วยเตี๋ยวเขาตุแจกก็น่าเลยหิว
ว้าย
หิวก๋วยเตี๋ยว
เจ้าของคือว่าสิเฮ็ดแนวกินอยู่ซั่น
เอ้ามีแต่แต่หนึ่งต่อซื้อบ่ได้เฮ็ดอิหยังเออ
ว่า บ่แซ่บบ่อิ่มหวะ
นี่ใกล้สิถึงจุดหมายปลายทางแล้วเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ
เกิดมาเปิดค่าการมองเห็น
อา โอ้ ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วบางทีเราก็ไปลงถ่ายคลิปถ่ายหยังกันอยู่บรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนา ท้องทุ่งนาโอ๊ยบรรยากาศดีอีหลีเดะ บันเดือนี่พูดแล้วบ้านของยายตาน้อยล่ะบันเดือนี่ บ้านเกิดเมืองนอนบ้านเกิดเมืองนอน
บ้านไผวะ
บ้านฟังไสแห่บ้านแพไสบือ บ้านตัดสะแฮบ้านแพสะบือเพิ่นว่านะบ้านบ้านฟังสะแฮน่ะบ้านแพสะแพสะบือเพิ่นว่าแต่กี้นี่เป็นกุดเสียวธรรมดากุดเสียวนี่เขาเอิ้นกุดเสียวเดะนี่กุดเสียวนี่มาตึกปลาตึกหยังหาหน่อไม้หาหน่อไม้ขีแหล้วหน่อไม้ขีนี่คือหน่อไม้ธรรมชาติหน่อไม้ป่าขมขมต้องหาอั่นเอาตั้งแต่หน่อหน่อนางดินเขา เป็นหน่อนางดินที่เป็นตุปุติปิอยู่หั้นน่ะนั่นแหละ
พุทธิปิหมายความว่า
อันอุปุอิปิหมายถึงหน่อใหญ่ๆขาวๆตุปุติปิเพิ่นขายหยังน้อเป็นตาแซ่บแท้น่ะ
<chuckles>
<laughs> คนหิวเดะ
โอ๊
คนหิวก็เลยรู้สึกว่ามันจะแซ่บไปเบิดแหมพี่น้องเอ๊ย
ย เห็นอิหยังก็
เหมือนจะแซ่บไปหมดเลย
ฮ้วย แม่นผู้ใดน้อ แม่นว่าบ้านยายบ่นั่นบ่
แม่นบ้านยายตุ้ย
รถ
ผู้ใดบ่มาหายายตุ้ย
ผู้ใดน้อ
เอาของมาส่งติบ่ของมาส่งยายตุ้ยโอ้พี่ข้าวตังตีปิงปองไม่เป็นลูกน้องภูมิพี่ข้าวตังเลาตีปิงปองบ่เป็น
เลาตีหยังเป็นซั้น
เลาตีเป็นตั้งแต่หัว <laughs> เคบักกอกน่ะเก่งปักๆๆโลด
ป๊าด
เออแต่เลาตีหัวบ่เป็น
บ่ บ่เก่งเด้อ
เออเลาตีปิงปองบ่เป็น
น้องข้าวตังบ่บ่เป็นคนจั่งซั้นเด้อ ข้าวตังเป็นคนเรียบร้อยคือหยังนี่
สวนมาสวนกลับแม่นบ่ <laughs>
สวนมาสวนกลับล่ะ แต่ว่าอย่าว่าสวนเท่านั้นล่ะ ถ้าสวนมาน่ะ ปั๊บทันที ปั๊บเข้าให้เลยเหมือนกับน้อง อ่า ประธาน
ท่านประธานน้อย
อืม ท่านประธาน
โอ๊ย จัด
นี่ ๆ
ว้าพอดีๆๆ
เออ
ไปเลยไปเลยถ่ายแหน่ๆยกมือแหน่